ที่หนึ่งในใจเขาใช่เราหรือไม่ เรามาฟังคำนายความรักของชาวธาตุลมกันครับว่าคุณเป็นที่หนึ่งในใจเขาหรือเปล่าทั้งคนโสด คนที่มีแฟนแล้ว หรือคนที่กำลังคุยอยู่ณขณะนี้นะครับมาฟังคำนายกันได้ครับว่าคุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาหรือเปล่า มาฟังคำนายกันได้เลยครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงธาตุลมกันนะครับได้แก่ราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะครับว่าที่หนึ่งในใจเขาเนี่ยใช่เราหรือไม่นะครับมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าคุณเป็นที่หนึ่งในใจเขาหรือเปล่านะครับกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ครับมาเริ่มต้นที่เซตแรกนะครับเปิดมาดูเซตแรกนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่าอาจจะเหนื่อยใจนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เองเนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมันมีบุคคลที่3เนี่ยหรือว่าคนอื่นเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะใครที่กำลังจะต่อเนื่องในเรื่องของความรักนะครับกับคนคุยนะครับหรือกำลังจะไปต่อกับความรักที่กำลังจะตกลงกันเป็นแฟนนะครับหรือว่าจะมองถึงทิศทางอนาคตในเรื่องของความรักเนี่ยผมบอกเลยให้เบรกไว้ก่อนชาวธาตุลมนะครับราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะครับผมบอกเลยว่าให้เบรกความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อนนะครับหรือว่ายืดความสัมพันธ์นี้ออกไปอีกนะครับก่อนที่จะตกลงเป็นอะไรซึ่งกันและกันในฐานะระยะยาวนะครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้นะครับมีโอกาสที่เขาจะกลับไปหาแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่าครับรวมถึงคนคุยของเขาเนี่ยวนเวียนกลับเข้ามาอีกครั้งอันนี้จะนำปัญหามาให้คุณทั้งคู่นะครับในเร็วๆนี้ครับผมนะ เซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับที่หนึ่งในใจเขาใช่เราหรือเปล่านะครับเปิดมาดูในเซตนี้อย่างที่ผมบอกไปครับมีโอกาสที่จะเลิกลากันมีโอกาสที่จะเหนื่อยใจกันและเบื่อกับความสัมพันธ์แบบนี้นะครับคุณอาจจะเริ่มตังหงิดใจอยู่ลึกๆเหมือนกันนะครับว่าเขามีใครหรือเปล่านะครับเขามีคนอื่นหรือเปล่าทำไมเขาดูดีกับเราจริงใจกับเรานะครับแต่เขาจะจริงใจกับคนอื่นหรือว่าให้ใจกับคนอื่นแบบที่ทำกับเราหรือเปล่านะครับอันนี้ผมว่าคุณเริ่มตังหงิดใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเข้าถึงเขาได้ยากนะครับนะชาวธาตุลมนะครับค่อนข้างเข้าถึงนะครับในเรื่องของแฟนคนนี้เนี่ยได้ค่อนข้างยากนะครับรู้สึกว่าเรายังไม่รู้จักเขาในทุกมุมมองนะครับผมว่าให้เรียนรู้ก่อนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับในถัดจากนี้นะครับเซตที่3นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับที่หนึ่งในใจเขาใช่เราหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกไปว่าแผลในใจมันจะถูกสะกิดขึ้นมาอีกครั้งนะครับชาวธาตุลมในช่วงนี้ครับผมบอกเลยว่าที่หนึ่งในใครในที่หนึ่งในใจเขานะครับยังไม่ใช่เรานะครับยังไม่ใช่ความสัมพันธ์กับคนคนนี้ยังไม่ใช่คนคนนี้ที่คุณจะไปต่อกันในรักระยะยาวนะครับคนคนนี้นะครับเป็นได้แค่คนคุยครับเป็นได้แค่เพื่อนเป็นได้แค่คนรู้จักแบบนั้นนะครับสำหรับคนโสดที่กำลังมองหาความรักผมว่าคนนี้ให้หยุดก่อนนะครับเพราะถ้างั้นจะนำปัญหาให้กับคุณในระยะยาวเช่นกันนะครับ